ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakayla channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน afteryum นะคะ มาเติมความแซ่บกันที่ร้าน afteryum นะคะ
เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะ สามารถซื้อและนำเข้าจาก Big C Extra ได้เลยนะคะ ทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะ แต่ขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านด้วยนะคะ โดยนำขวดพลาสติกทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงลักษณะนี้ค่ะ ผูกถุงให้มิดชิดแล้วก็จัดวางไว้บนโต๊ะนะคะ ที่เหลือเจ้าหน้าที่ของเราจะเป็นคนจัดเก็บและนำไปทิ้งให้เองค่ะสำหรับในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมค่ะโรตีพรีเมียมจากร้านอาตาเรสนะคะ ขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณทั้งหมดนี้ขวามือเช่นกันค่ะ afteryum ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะ เนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะ ลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อม ๆ กันค่ะ เพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทาน โปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนค่ะเจอเจอกันใหม่ในรอบหน้านะจ๊ะ แล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ไฮดรอลิกไม่ค่อยขึ้นค่ะ ช่วงนี้ฝืดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakayla channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน afteryum นะคะ มาทานยำแซ่บๆกันที่ร้าน afteryum นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่เคาน์เตอร์ของแม่แตงนะคะ
มาแล้วเหรอ ออกแล้วคืออะไร อ๋อรายการนั้นออกแล้วใช่ สีแดงเข้มหนึ่งจุดสี่ วันวันๆไม่ทำงานอะไรเลยใช่ไหมน้อง รู้อย่างเดียวเลยทุกอย่างเหรอ YouTube อย่างเดียวเลยใช่ไหม หนึ่งจุดสี่ด้วยนะ เฮ้ยไปเอาอะไรเช็ดมือเหมือนเหงื่ออะไรอ่ะ ไปเช็ดมือให้เรียบร้อยไป น้ำอ่ะที่สู้เช็ดไป อะไรอะคะ สิบสองปะ
ค่ะตอนนี้แม่แตงก็ยำรวมเวอร์ๆนะคะ ก็จะมีทุกอย่างในจาน
สิบสองหลุด วันนี้กลับแล้วค่ะอู้ได้แล้วเหรอคะ
ไม่รู้เหรอ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เหมือนวันนี้ป้าพวงที่ขายพวงมาลัยเขาไม่มาเนาะ
ไม่มาหลายวันแล้วนะคะยังคุยกันอยู่เลยว่าทำไมยังไม่มา กลับสงกรานต์ยังไม่ไหลอยู่หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> สงสัยไหล
ไปไหลอยู่พระประแดงป่ะไม่รู้
อ๋อเขาอยู่พระแดง
ยี่สิบหลบจุกไป แล้วคุณเรนูหมูยอ กุ้งสุก ต้องเช็คกลิ่น
ค่ะ
เท่าที่ปูเป็นนะคะพี่แจ๊ด
เหรอคะ
แต่ด้วยอากาศมันร้อนจัด
วันเดียวมันก็ตายเหรอคะวันเดียวก็เหม็นเหรอคะ
ไม่ใช่มาตายพี่มันเสียไวมากสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ไปแล้วถ้าถ้าความเย็นไม่ถึงอ่ะ
อ๋อ
อากาศร้อนอ่ะ
มีหน้าป้าผลไม้ก็ไม่ขายเลยผลไม้ช่วงเนี้ย
แกว่าไงเสียงเร็วใช่ไหม
ใช่แกบอกว่าเสียเร็วมาก
โอ้ คันเนี่ย เป็นเด็กเป็นเล็กรู้จักคันแล้วนะ
เอ๊ะเป็นไร
อ๋อกางเกงคันไม่หรอกเป็นเด็กเป็นเล็กหัดคันแล้วอ่ะมันคันว่ะ
อ๋อ ใครอ่ะ
เอ๊ะ
อืม <laughs> เอ๊ะไม่รู้จักคัน
ใช่สิเอ๊ะ
อืม
เอาไปได้ ทิ้งกลับบ้านของคุณเรนูไส้กรอกสองคอหมูห้า ไส้กรอกสองคอห้า เติมน้ำมะนาวให้หน่อย
น้ำมะนาวจ้า น้ำมะนาว อ่านี่นะคะน้ำมะนาว เราคั้นกันสดๆ
อะไรเฟิร์สมองหน้าเฉยๆทำไมต้องหลบตา อ้าว อันนี้ตามอันนี้ไปไส้กรอกสอง คอห้า ฝั่งกุ้งเลยห้า
ทางนี้หน่อยจ้า นี่นะคะยำรวมเวอร์เวอร์ขอบคุณค่ะ ยำรวมเวอร์เวอร์จานละห้าร้อยบาทนะคะคุ้มมากเลย
ไหน
อารมณ์ดีมากเลยค่ะแม่แต่งวันนี้
อะไรนะคะ
แม่แต่งวันนี้อารมณ์ดีมากเลยได้กอดผู้ชาย
แล้วแต่ฟิล โอ้ได้กอดพี่มาวินฟินเฟอร์
<laughs> เออปิ่นเฟอร์หล่อมาก
ไส้กรอกสองแล้วก็ คอห้าคอห้าครบแล้วนะ หนึ่งสองสามสี่ห้ายัง แล้วก็กุ้ง ห้า
มาแล้วค่ะน้ำมะนาว <laughs> บอกสิ
เข้าบ้านนู้นเลยไป
<laughs> เดี๋ยวแม่แตงไม่ได้ยิน มาแบบเงียบๆ
คอห้าครบแล้วใช่ไหม อ่าไส้กรอกไปอันนี้ไปแล้วอันนี้เหลือปลู ปลู
นะคะปูเราสดมากนะคะเราใช้วันต่อวัน เรารับมาจากที่ชาวประมงนะคะ
วันนี้มาสายด้วยนะ
เหรอคะ
วันนี้บ่ายสามโมงไม่ถึงเลยค่ะรวมปูรวมเขาเรียกหาปูไม่หมดหาปูไม่จบ
อืม
เมื่อตอนแรกเราจะเรียกเป็นคลองแบบว่าคลองฝั่งนาเกลือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเราไม่เราก็เราจะเรียกคลองหลังเดียวกันแต่เนี้ยไม่ละค่ะเราเรียกเป็นน่านน้ำแล้ว
หน้าน้ำ
น่านน้ำตรงนี้กวาดแล้วค่ะ ตายยี่สิบเอ็ดหลบจุดไปเล็กชุก
อาฟเตอร์ยำ
หมูยอแผ่นค่ะ
ตอนนี้แม่แตงก็ยำหมูยอนะคะ กับกุ้งสุกนะคะ
ถ้าอย่างเงี้ยจะไม่ชิม
ค่ะเนอะ
มันเผ็ด
รู้มันเผ็ด
<laughs>
มันเผ็ดมากแม่แตงก็จะไม่ชิมนะคะ เพราะมันเผ็ด
แต่มันรู้แล้วไงเพราะมันก่อนหน้าเราชิม่เราชิมมาแล้วไง
ใช จะชินแล้ว
ชิมครกอื่นมาแล้วอะ แล้วพอมาอย่างนี้เราก็จะไม่กล้าชิมนะโอ้โหเพราะก่อนมันจะหายเผ็ดอะค่ะพี่แจ๊ด
ใช่ค่ะ ลิ้นชา <laughs>
มันนาน โต๊ะห้า โต๊ะห้ามีกลับบ้านไส้กรอกสามเผ็ดเผ็ด ชอบจังเลยอะบินแบบว่าบินโต๊ะละโต๊ะละสองบินสามบินเอ้ยโต๊ะละสองออเดอร์สามออเดอร์อย่างเงี้ยมีความสุขมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ มันเสร็จเร็วเนาะ <laughs> จ้าบ
จ้าไปไหนมา
จ้าบไปไหนมา
ฮะ แล้วทำไมต้องถึงขนาดเหนื่อยเลยเหรอข้าวเหนียวอ่ะ
<laughs>
คิดถึงบอสปะ
คิดถึงบอสไหม
โอ้คิดถึงด้วย
<laughs>
อย่าต่อยกันนะ จ้ามันพูดเล่นไม่ใช่มาหึงกันล่ะ ขี้หึงไอ้พวกเนี้ย ไอ้เต้ยอย่าเที่ยวหึงจ้าบนะ
เออ
บอสอย่าเที่ยวหึงนะน้องมันพูดเล่น
<laughs> ศึกชิงค่ะ
อย่าไปพูดให้มินได้ยินนะเดี๋ยวมันโกรธไม่มาทำงาน
เนอะ ศึกชิงแม่แตง หนุ่มๆร้านนี้ชอบแม่แตงหมด
ไปไหนอีกล่ะ
นี่นะคะ หนุ่มๆทางร้าน
ตอนหนึ่งแค่ไหนอะเรามาตักอะไรคือตอนหนึ่ง
หนุ่มฮอต ทางร้านสี่คน
แค่ไหนหม้อใหญ่ใช่ไหม เหลืออย่างนี้ใช่ไหมคะ เหลือสามกระสอบใช่ไหม
ค่ะนี่นะคะบรรยากาศทางร้านนะคะ วันจันทร์นะคะ เว เวลาประมาณสามทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ
ดูดหนึ่งนี่เอามะนาวมาเท่าไหร่อ่ะ
คนก็แน่นร้านทุกวันเลยอะค่ะ
อันนี้ทำไปเยอะยังเหลือเยอะปะ ตรงนั้นเหลือเยอะไหม
อืม
ค่ะถึงไหนแล้วเนี่ย มะนาวเต็มไหมตรงนั้นอะ ล่วงป่ะสิบสองนี่สิบสี่สิบสามสิบสี่อยู่ โอ้เลื่อนไม่จบไง
น้ำคาราเมลของทางร้านนะคะ น่าทานมากเลย ตอนนี้แม่แตงก็ยำรวมทูโทนนะคะ
มาเย็นแปด
เป็นกุ้งทูโทนนะคะ แล้วก็ปูม้านะคะ ปูม้าของทางร้านของเราจะสดมากเลยค่ะ รับมาจากชาวประมง สดทุกวันค่ะ
สิบสองก็น่าจะเหลือนะ หนึ่งสองสามสี่สามได้อีกสามอัน เหลือ แปดไป จบหมูยอเห็ดแครง ถ้าเหลือถ้าไม่เหลือก็จะทัน
วันนี้หมูยอเหลือไหมคะ
ขอโทษครับพี่แจ๊ด ไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องเช็คนิดนึงอะค่ะ
ไม่ หรอ ของแจ๊ดคิวที่หกสิบเจ็ดค่ะ
ได้ไหม
ไม่รู้ว่า <laughs> จะได้กิน
ไม่กล้าละไม่น่าเหลือพี่แจ๊ดเพราะว่าวันนี้เวอร์เวอร์ไปเยอะ
หรอ อ๋อค่ะ
ถ้าเวอร์ไปเยอะ
ไม่ได้กินหลายวันแล้วหมูยอ
ไม่แน่ใจไม่กล้ารับปากถ้าเวอร์เยอะเนี่ย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเราก็อยู่ด้วยกันนาน <laughs> ต้องได้กินสักวัน ตอนนี้แม่แตงก็ยำรวมเวอร์อีกถาดหนึ่งนะคะ วันนี้ยำรวมเวอร์ออกเยอะมากเลย
เพิ่ม
ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง
เอาเพิ่มเป็นสุกเดี๋ยวเอามาลวก
arisakayla channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมา
ให้เหมือนกันไหม เอ๊ะมาสุกให้วินไหม
มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บัตรคิวที่ห้าสิบครับ
ขอบคุณค่ะ
บัตรคิวที่ห้า